ถอนผักกาดเอาไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สด โต้งจะไลฟ์สด
สัก15 นาทีไปลงช่องหน่อย
เอา
ไม่มีวิดีโอลงช่องเลยช่วงเนี้ย
หมึกขายมันแล้วนะ
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
6 บาท
กี่ตัน
ยังไม่ได้ช่างโทรมาถามขายไหม
อ๋อเห็นคนเดินดูที่ร้านเมื่อกี้เลย
ขายว่างั้นอ่ะ
อยากจะไว้อยู่แล้วเนี่ย
สามแดดเฮีย1 2 3 4วันนี้วันที่ 4เจ้าแม่เงินผ่อนไป เอาเงินออกไปใช้หนี้แล้ววะ
ใคร
น้องเป้า น้องเป้าอ่ะ เจ้าแม่เงินผ่อน
มีเครดิต
เครดิต มีรถเก๋งมาหาเขาด้วย เห็นไหมล่ะเขามีรถเก๋งมาหา
เดี๋ยวว่าไปเอาน้ำแล้วก็
นั่นน่ะ เก็บค่าหวยค่ะ300
ขายใครวะ
เดี๋ยวเปิ้ลไม่อยู่ เดี๋ยวเปิ้ลออกไปข้างนอกแป๊บนึง
ไปทำอะไร
ประชาโทรมา ไม่ทูลลูก
ใครมาดูไม่รู้เห็นเดินอยู่ที่ร้านผมไม่สังเกต
เจ็บมือหมดแล้วว่ะไอ้โต้งเอ้ย
เนี่ยเล็บจะหลุดเลย
ตายตายตาย
สงสัยหลุดเลยแหละ
ได้อะไรแล้วน้ำหมึกอ่ะ
ได้ถึง100ยังไม่รู้
กี่คน
สองคนทีเดียว
ของพี่ตาไปยกใช่ไหมพี่อ่ะ
ลงวันไหน
พี่ตาบอก
มันจะ ติดงานเขาแล้ว
ลงวันไหน
ติดงานใครอ่ะ
พี่อึ่งอ่ะหรือก่อน
ไม่รู้อ่ะ
เขาไปตัดต้นรออยู่อะ
เขาไปตัดต้นรอกันอยู่เขาไม่ได้เอาแขกเยอะตอนเนี้ย เขาไปคัดต้นคัดอะไร
ที่บ้านถ้า
ก็ไม่เป็นไรดัดเองหา
อึ่งลง แบ่ง
คนไม่ครบพาไปถอนก็ได้
ไม่ครบก็รวมพี่ผมหาแค่3 คนแล้วก็ไปบอกเขาแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขามาบอกน้ำหมึกเอง
นะ งั้น
แบ่ง ถ้าจะเปื้อนไปฮะก็อึ่งจะมาถอนผักกาด รู้สึกว่าจะ
ไม่ได้ทำอะไรละ
วันนี้ว่างเขา วันไปแบกมันพี่อะผมปวดหลังไม่รู้เป็นไรนอนแบบนอนหลังตรงไม่ได้เลย2 วันนะเพิ่งหายเนี่ย เขาไปตัดต้นกันเลยไม่ได้ไปเลยวันเนี้ย
เขาไม่เอาแขก
เขาเอา
ก็เอา
ถ้าเอาอยู่เขาบอกเขาถามผมอยู่ครับไม่บอกแก
ญาติ
เขาจะให้ไปเอาต้นออกก่อนไง
แต่เปื้อนเขาก็อยู่เพื่อนไม่มาเราถอนผักกาด เขานึกว่าจะเปื้อนมาถอนผักกาดก็
ขายใครเปิ้ลใครมาเถอะ
ขายไปเถอะเขาบอกเขาว่าจะ ไม่ได้หมดเลย
ฮะ
ถ่ายอยู่
อืม เย็นมาก
เดี๋ยวแชร์ไปให้ จะได้ส่งมาให้ผัวดูว่ากว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละบาทมันลำบากขนาดไหน
ส่งไปทำไมเขาบล็อกหนูไปแล้วก็บอกเขามีคนใหม่
อ้าวเหรอ
เออ
เขาเลิกกันแล้ว
นึกว่าพูดเล่น
พูดเรื่องจริงไง
พูดเรื่องจริง
ตอนนี้เรื่องจริงก็พูดเล่นงี้เนี่ย
เรื่องจริงเขาบล็อกหนูหมดทุกอย่างแล้วโทรไปเขาก็ไม่รับเขาบล็อกเบอร์บล็อกเฟซบล็อกไลน์หมดทุกอย่าง หนูก็ตั้งแต่นานแล้วนะ
ผมนึกว่าพูดเล่นแล้วก็
หนูพูดเล่นนะพูดจริงๆนะเขาปะตั้งแต่ไปเก็บเงินกู้อะ
เลิกง่ายขนาดนั้นเลยไงวะ
สงสัยผู้หญิงจะปากดีเลยที่นี่นะมั้ง แค่ไปยังไม่ถึง3 เดือนเลยนะ
<laughs>
กิ่งไปแขกใครแขกธุรกิจไง
แขกที่อื่นอะไรไปตัดต้นเขาให้ผมไปอยู่
อืม
ปวดหลังไม่ได้ไป หายแล้วจะไปแม่บอกอยู่ที่วันก่อนผมเป็นเด็กดีต้องเชื่อฟังพ่อแม่
อ่า
อ๋อ
สบายใจ
ผมเป็นคนดี
แล้วก็เชื่อฟัง
ไม่เต็มแล้วเนี่ย
อืม
จะไปจริงเลย
ขอยังแค่นี้
พอ เดี๋ยวเอาบัตรเดี๋ยวค่ะ
ได้บัตรแล้วไง
อืม7 ใบ
แบ่งด้วยนะเนี่ยมาช่วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะเปลี่ยนจากแบ่งด้วยเป็นขอบคุณค่าได้ไหม เด็กเสิร์ฟเข่งไม่มาวันเนี้ย
เหมือนเขาถอนไม่ค่อยไปเนาะแสดงว่าผักกาดดีนี่
ดูที่จะเต็มนี่แล้วอะ
จะเต็มสองไอ้นี่แหละ เมื่อวานบุ่งไอ้เจียมก็ถอนกันเป็นสิบสิบเจ้ามานะ
อืม
ไปตกปลามาผ่าน
ของก็เป็นวันที่7ใช่ป่ะ
7 8 9 3 วัน
3 วันให้ตาด้วย
ยาวไปยาวไป
เดี๋ยว เดี๋ยวมันหน่อยนะ จะน่าเกลียด
เข่งเท่าไหร่เนี่ย8 บาทเนี่ย
ไปปะ คงบอกหน้าเนี่ย ถึงก็ คิวด่า
เล็งเอา
ต้องใส่แมสนี่ไม่ได้กลัวโควิดนะกลัวฝุ่น คนก็ไปรับ
โอ้ย พี่เหมินได้เท่าไหร่แล้ว
โอ้ย เขาไปไหนกันหมดเนี่ย
แขกพี่เอิง
ลงแล้วไง
ครับเขาไปตัดต้นเหรอ
ก็ถือว่ายังไม่เอา แล้วยังไงอะของยายปิ่นนะ
วันที่7ครับผมไปถามพี่ตามาแล้ว789ของพี่ตาด้วย
ไม่ใช่ดิ กำลังถอนมะกาดกำลังเป็น
รายได้กำลังดีช่วงนี้
เฮ้ยมองว่างไหมดิ
ฮะ
ไม่มา
เดี๋ยวผมจะไปเขื่อนแล้ว
ไปตกปลา
ตกปลาเมื่อวานได้มาตั้ง2 โลได้มั้ง
ปลาอะไร
ปลาช่อนได้ตัวไซส์ใหญ่มาตัวงลง
มา
เมื่อวาน ปีนี้เพิ่งได้เนี่ย
ขยันหา ได้กินนะ
แค่พอได้กิน
ต้องซื้อกับข้าว
ได้มากี่ตัว
ได้มา3 ตัวแต่ไซส์โลได้มาตัวนึง อีกตัวก็ใหญ่อยู่
ถอนง่ายเป็นนั่นน่ะ หัวใหญ่ถอนง่าย หัวเล็กถอนยากที่หายนะ
อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่แน่นเหมือนของพี่ตาปีที่แล้วมั้ง
นี่ว่าข้างหลังอ่ะ
มันลดน้ำอ่ะ
อันนี้เขาได้รถหรือเปล่า
ลด
รถเลยนี่
ของก็ตาน่าจะแน่นแต่ไม่ลดน้ำแต่ก็หัวใหญ่ดิแต่หัวใหญ่มัน
หลังบ้านนะ
ออกมาสุดแค่นี้เหลือแค่นี้ดึงง่ายอยู่
เขาไปขายโลเท่าไหร่ผักกาดเนี่ยนะมึง
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ2 บาทหรือ3 บาทเนี่ยอยู่ประมาณนี้ โล
แพงนะ
ปีที่แล้วมัน3 บาทนะ
แค่นี้แล้วเว้ย
เล็บ ไม่เกี่ยวกับเล็บนะแต่เจ็บงี้หมดเลย เดี๋ยวก็เน่า
มันดันเข้าไปแล้วมั้งมันดันเรื่อยเนื้อมันดัน เล็บถอดหมด ฮ่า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 
นั่งดิ นี่แหละ เรียบร้อยอย่างนี้แหละ
ผักเขาหัวใหญ่ไง ผักเขาหัวใหญ่
นี่มันหนานะถ้าห่างๆมันใหญ่กว่านี้
ไอ้ที่ตรงเนี้ยมันไม่หลง
มันสี่ หน้าแรกก็หัวเบ้อเร่อเลยมันห่างนี่มันสี่ครับ
นี่ถี่ยิบเลยนะ
เนี่ยมันกำลังมีหัวเนี่ยมันสี่ มันสี่ตรงนี้ เงิน แต่ก็พอได้ ดีถือว่าดี
โอ้ เหลือแล้วนิดนึง บ่งหนักนกเนี่ย
เนี่ยมันขี่จะเว้นอย่างนี้นะหัว
ต้นดี
งานก็สี่สอง
เองก็บังเอาเงี้ย
พี่นาไปไหนแล้วเห็นได้ยินเสียงแก้ว
ไปไหนละน่าจะเอาจะเปลี่ยนเลย เอาไปไหน
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้
หวานขึ้นตาไปแล้วไง
ฮะ หน้าเลยเหรอ ไม่เอามา
โอ้ เดี๋ยวดูนะ
กระเป๋าแล้วล่ะ
น้าไปกี่โมงอ่ะ เปิดมาแล้วเช้าเลย
มาเรียกเจ้าของเลยเพื่อนน่ะเอาเก่ง หัวเราะ
พี่นาไปไหนอะไรพี่นาเดินอยู่แป๊บๆอ่ะพี่นา
ไอ้หน้าไปไหนอ่ะ
นะ มา
ไปเติมไง
งานมีขี้บ่อยอ่ะ
อ๋อ นึกว่าไปเติม
โอ้ให้หนูด้วย อันนี้ทันไหม
เอาแล้ว
ไปทันแล้ว
ไปแล้วตกปลาดีกว่า
ตกปลา
ได้15 นาทีแล้ว ลงเยอะขี้เกียจตัด